ปกติแล้วเราจะคิดมากไปในหลายๆเรื่องโดยไม่ได้ควบคุมความคิด จนทำให้ความคิดสับสนวุ่นวายและไม่เฉียบคม เราทุกคนจึงต้องเติมพลังด้วยชั่วโมง ฝึกให้ไม่คิดบ้าง เมื่อเสร็จสิ้นการเติมพลังนี้แล้วก็เท่ากับได้เติมแสงสว่างให้กับใจ ชำระล้างความคิดให้แจ่มชัดขึ้นตลอดไป สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ ฝึกให้ไม่คิด หยุดพักสมอง เติมพลังชีวิต ด้วยวิธีง่ายๆ ไม่ให้ใจฟุ้งซ่าน เขียนโดยพระริวโนะสุเกะ โคะอิเกะ แปลโดยนิชากร อุปพงศ์ บทที่สอง วิธีจัดการกับร่างกายและจิตใจ ฝึกขจัดความหงุดหงิดและความกังวล หก การละทิ้ง สิ่งสำคัญของการทำความสะอาดหรือจัดของให้เป็นระเบียบ คือการจัดสิ่งของให้เข้าที่เข้าทางทีละชิ้น อย่างไรก็ตาม เนื่องจากต้องใช้ของนั้นอีกในภายหลัง การต้องหยิบออกมาอีกทีละชิ้นจึงเป็นเรื่องลำบาก แต่ถ้าไม่เก็บของแล้วนำออกมาวางไว้ข้างนอก เมื่อตามองไปเห็นของนั้น ใจก็จะเคลื่อนไปยังสิ่งนั้น แล้วประมวลข้อมูลทีละชิ้น และเนื่องจากนึกถึงเรื่องโน้นเรื่องนี้จึงทำให้เกิดความคิดรบกวนขึ้นมา ดังนั้นควรนำของออกมาไว้ข้างนอก เท่าที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งของสำคัญที่คนในปัจจุบันใช้กันอยู่ คือข้าวของเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต แนะนำว่าเวลาที่ไม่ใช้ของที่กล่าวมานี้ เช่น โมเด็ม ควรถอดออกแล้วเก็บให้เรียบร้อย หากปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นใจก็จะคิดเสมอว่าเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ทันทีแล้วจะเกิดความคิดรบกวนที่นึกถึงอีเมล หรือเว็บบล็อกจนไปทำลายพลังสมาธิ จึงขอเน้นย้ำอีกครั้งว่า แม้จะลำบาก แต่ก็ควรนำออกมาเชื่อมต่อเฉพาะเวลาที่จำเป็นเท่านั้น โดยปกติการถอดเข้าถอดออกทำให้เกิดพื้นที่ว่างขึ้น การไม่เพิ่มของมากเกินไปไม่เพียงแต่ช่วยให้มีพื้นที่ว่าง แต่จะช่วยให้ความยึดมั่นถือมั่นว่านี่เป็นของของฉันลดลงด้วย ทำให้รู้สึกว่าการทำเช่นนี้มีประโยชน์อย่างยิ่งต่อการลดเสียงรบกวนความคิด การไม่เก็บสิ่งที่นอกเหนือความจำเป็นไม่ได้จำกัดอยู่แค่สิ่งของ แต่เหมารวมถึงการไม่ยึดติดไม่ว่ากับอะไรก็ตาม ในบทนี้มาคิดเกี่ยวกับทัศนคติในการละทิ้งสิ่งต่างๆกันเถอะ แนวคิดที่กลัวการสูญเสียเป็นการเพิ่มภาระให้ตัวเอง ลองคิดดูว่าการเป็นเจ้าของเป็นอย่างไร เงื่อนไขแรกคงเป็นการที่ใจจำเรื่องนั้นได้มาก เงื่อนไขที่สองคือ รู้สึกมีแรงต้านทานต่อการสูญเสียของสิ่งนั้นมาก เมื่อจ้องมองไปที่ใจคงเข้าใจว่าการเป็นเจ้าของประกอบขึ้นมาจากสองเงื่อนไขนี้ ก่อนที่จะมีความรู้สึกต่อต้านหรือหวาดกลัวการสูญเสียบางสิ่งบางอย่าง เพียงแค่เราไม่เก็บสิ่งนั้นไว้ตั้งแต่ต้นก็จะไม่มีการต่อต้านหรือหวาดกลัว เมื่อไม่รู้ว่าตัวมีก็ไม่คิดกังวลถึงการสูญเสีย เงินที่ไม่รู้ว่าเป็นของตัวเองหรือไม่ เราก็จะไม่คิดว่ามันหายไป หรือไม่คิดอยากได้มัน รถจักรยานที่ไม่รู้ว่าเป็นของตัวเองหรือไม่ ก็ไม่คิดว่าไม่อยากจะสูญเสีย แต่มนุษย์โดยทั่วไปแม้จะไม่ได้สำนึกถึงความเป็นเจ้าของ แต่มักจะจำว่านี่เป็นของฉัน ฉันไม่อยากสูญเสียมัน ข้อมูลนี้เป็นคลื่นรบกวนความคิดที่เป็นเหมือนการประมวลผลข้อมูลแบบอ่อนๆที่รบกวนจิตใจอยู่ ความโลภทำให้เรามีแนวโน้มที่จะเก็บสะสมสิ่งของที่ไม่จำเป็น แม้กระทั่งในชีวิตประจำวันเราก็วางหนังสือที่อาจจะไม่หยิบมาอ่านเลยเป็นครั้งที่สองไว้บนชั้นหนังสือตลอดไป แม้กระทั่งของที่อาจไม่จำเป็นเลยก็ไม่กำจัดไป นอกจากนั้นยังเพิ่มของที่ไม่จำเป็นขึ้นมาอีก แรงกระตุ้นที่ว่าไม่อยากสูญเสียนี้มักสร้างภาระให้ใจ ตัวอย่างเช่น อาจนำเสื้อผ้าที่ใส่แค่ปีละครั้ง หรือของเล่นที่เคยเล่นเมื่อยังเด็กไปไว้หลังตู้เสื้อผ้า เสื้อผ้าจะใส่เมื่อไหร่ไม่รู้ ของเล่นก็อาจเอาออกมาดูรำลึกความหลังเมื่อไหร่ไม่รู้ เมื่อไหร่ไม่รู้ เมื่อไหร่ไม่รู้ ที่ว่าเมื่อไหร่ไม่รู้นั้น คืออาจทำก็ได้ หรืออาจไม่ทำก็ได้ หัวใจยังจำได้รางๆถึงของที่เก็บไว้จนถึงตอนนี้ เพียงเพื่อจะนำออกมาใช้ชั่วคราวเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เมื่อการรับรู้ผิวเผินจนดูเหมือนลืมไป แต่เวลาที่เห็นสิ่งนั้นก็จะจำได้ทันทีว่า เอ๊ะ นี่มันของฉันนี่ การจำได้แปลว่ามันได้ถูกจารึกแน่นอยู่ในฐานข้อมูลที่เก็บไว้ และยังคงแอบคิดเรื่องนั้นต่อไปเรื่อยๆ จากนั้นเมื่อคิดถึงสิ่งนั้นขึ้นมาก็จะสับสนว่า ควรทิ้งดีไหมนะ แต่ก็ไม่ทิ้ง คิดว่าไม่เอาทิ้งไปก็น่าเสียดาย หรืออาจได้ใช้เมื่อไหร่ไม่รู้ เมื่อไม่ทิ้งก็เกิดการแก้ตัวภายในใจตนเอง ผลก็คือเกิดความเครียดว่าไม่อยากสูญเสีย ห้ามสูญเสีย และกอดสิ่งนั้นไว้ตลอดไป ในเวลาเดียวกันก็เกิดความขัดแย้งว่า ควรทิ้งดีไหมนะ หรือไม่เอาทิ้งไปก็น่าเสียดาย ทำให้ใจตนเองผิดปกติไป แต่ถ้าจะถามว่าทำไมต้องแก้ตัวกับตัวเองทีละครั้งเช่นนั้น ความจริงคือ จริงๆแล้วเรามีแรงกระตุ้นที่อยากกำจัดของเหล่านั้นให้หายไป แต่โดยพื้นฐานก็ไม่อยากสูญเสียสิ่งที่มี กลัวการสูญเสียสิ่งเหล่านั้น การคิดแบบนี้เป็นผลให้กลายเป็นผู้นำในการเพิ่มภาระให้ตนเอง มีความหวาดกลัวและมีแรงต่อต้านต่อการสูญเสียจากการเพิ่มขึ้นของสิ่งนี้ ทำให้ใจของตนเองสับสนมากขึ้นด้วย การไม่ยอมละทิ้งเป็นการขยายพื้นที่ความเขลา เมื่อของที่ไม่ยอมทิ้งเพิ่มมากขึ้น ฐานข้อมูลที่เก็บไว้ก็รวนมากขึ้น เรื่องที่จำไม่ได้ก็มีเพิ่มมากขึ้น เมื่อเรื่องที่จำไม่ได้เพิ่มมากขึ้น ความสามารถในการรับรู้สภาวะปัจจุบันของใจตนเอง ความสามารถในการมองขยายใจตัวเอง และความสามารถในการควบคุมตนเองก็จะลดลง นี่เป็นเหตุมาจากการที่ภายในใจมีข้อมูลที่ไม่สามารถตระหนักรู้ได้เพิ่มขึ้น เมื่อมีกิเลสที่ทำให้อยากเก็บของไว้ไม่ยอมทิ้ง ก็มีแรงกระตุ้นที่แท้จริงในใจที่อยากกำจัดของนั้นไปเช่นกัน เมื่อคิดขัดแย้งกันเช่นนี้คงจะมีอารมณ์ไม่ชอบ ทำให้ใจตกอยู่ในสภาวะสับสนวุ่นวาย เมื่อตัวเองไม่อยากคิดเรื่องนี้จึงคิดว่า ตอนนี้ไม่อยากคิดแล้ว และอาจผลักไสสิ่งของนั้นไปอยู่ด้านหลังลึกสุดของตู้หรือลิ้นชัก ตัวอย่างเช่น ในอดีตเมื่อดูจดหมายที่ได้รับจากใครสักคนแล้วมีอารมณ์ไม่พอใจอะไรสักอย่าง แม้ตั้งใจจะทิ้ง แต่ก็มีความทุกข์เนื่องจากเป็นของที่ระลึก และเพราะในตอนนั้นไม่อยากคิดจึงเก็บจดหมายไว้ด้านในสุดของลิ้นชัก ตั้งใจว่าจะพิจารณาตอนที่กลับมาดูอีกครั้ง ตั้งใจว่าคงจะลืมไปหมดแล้ว นั่นคือความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง แม้จะดูเหมือนลืมไปแล้ว แต่ใจจำได้อย่างแม่นยำ ยังคิดตลอดเวลาว่าทำยังไงดีนะ เรื่องนี้อันตราย เพราะเป็นการเพิ่มพื้นที่ความเขลา ความเขลาคือการที่แสงแห่งความจริงไม่ส่องสว่าง อยู่ในสภาพหลงทาง เป็นความมืดมนในใจ เนื่องจากพื้นที่ที่ตัวเองมองไม่เห็นเพิ่มขึ้น พื้นที่ความเขลานี้เพิ่มขึ้นพร้อมกับความโลภอยากได้สิ่งของเพิ่มมากขึ้น และรัดแน่นขึ้น เมื่อความผูกพันกับสิ่งของที่เก็บสะสมเหนียวแน่นมาก แม้จะคิดถึงเรื่องอื่นอยู่ แต่เรื่องไม่จำเป็นก็จะกระโจนเข้ามาในใจโดยไม่ตั้งใจว่า เอ สิ่งนี้ของคอลเลกชันโน้นยังมีไม่พอนะ ขาดอีกเท่าไหร่ถึงจะได้นะ ถ้าผูกพันรุนแรงมากใน ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที เราจะใช้เวลาคิดเรื่องนั้น ศูนย์จุดศูนย์ห้า วินาที เมื่อนับรวมดูแล้วในหนึ่งชั่วโมง เราจะใช้เวลาไป สามสิบ นาที ในเวลา สิบ ปี เราจะใช้เวลาคิดเรื่องนี้ถึง ห้า ปี ครึ่งหนึ่งของชีวิตคนเราหายไปเฉยๆอย่างนี้ การที่ข้าวของเพิ่มขึ้นก็เหมือนมีหมอกบังทัศนวิสัย ทำให้เรามองไม่เห็นโลกความจริงที่อยู่ตรงหน้า ทำให้การตัดสินใจว่าสิ่งที่ตัวเองควรทำคืออะไร สิ่งที่เหมาะสมกับตัวเองคืออะไร ตัวเองควรจะอยู่กับคนแบบไหน ควรจะพูดแบบไหน ควรจะฟังคำพูดคนอื่นอย่างไร ทำได้ไม่คมชัด คิดว่าคนเราสะสมสิ่งของ เพิ่มข้าวของ หรืออยากเพิ่มเงินเพื่ออะไร คำตอบคือเพราะคิดว่าเวลาที่มีสิ่งของ ค่าของตัวเองจะต้องสูงขึ้นแน่ๆ สูงกว่าตอนที่ไม่มี การครอบครองสิ่งเหล่านั้นทำให้รู้สึกว่าคุณค่าตัวเองสูงขึ้น การอยากได้อะไรสักอย่าง ถ้าหันหลังให้ ถ้าไม่มีสิ่งนั้นก็ไม่สบายใจ ถ้าไม่มีสิ่งนั้นก็เกิดความทุกข์ เกิดความรู้สึกไม่พอขึ้นมา จากความทุกข์นั้นทำให้รู้สึกว่า เพราะไม่มีสิ่งนั้นจึงไม่มีความสุข กลัวถูกมองว่าไม่สมบูรณ์ กลายเป็นความตั้งใจว่าต้องมีอยู่ในมือให้ได้ ในขณะที่ถือสิ่งของอยู่ ความทุกข์ถูกขจัดไปชั่วคราว รู้สึกมีความสุข แต่ก็จะเกิดความทุกข์ขึ้นมาด้วยว่า ถ้าสถานการณ์ที่ไม่มีของในมือหวนกลับมาอีกจะทำอย่างไร ใจก็จะเกิดการต่อต้านที่รุนแรงว่าไม่ชอบอย่างนั้นนะ เกิดแรงกระตุ้น สติรับรู้การมีของสิ่งนั้นอยู่รุนแรงขึ้น ดังนั้นไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว แต่หลังจากได้ของที่อยากได้มาอยู่ในมือ ความทุกข์ก็ถูกประทับลงในใจ และทำให้เกิดหมอกหนาขึ้น ส่งผลให้เกิดความทุกข์ที่ว่าต้องมีของต่อไปเรื่อยๆ การทำเช่นนี้ซ้ำๆหลายครั้ง กรรมจากความโลภก็จะทับถมกันมากขึ้น ในขณะที่กรรมจากความโลภกำลังพอกพูน ไม่ใช่เพียงความโลภอยากได้สิ่งของจะเพิ่มขึ้น ความต้องการอื่นๆก็เปลี่ยนแปลงด้วย เช่น ความยึดมั่น ที่อยากฝืนความโลภของตัวเองไว้ก็ยังเปลี่ยนไป เป็นเพิ่มข้อเรียกร้องจากครอบครัว เพื่อน คนรัก เพื่อนร่วมงาน หรือคนแปลกหน้าโดยสิ้นเชิง ว่าฉันอยากให้ทำอย่างนี้ ควรปฏิบัติกับฉันด้วยท่าทีแบบนี้ ดังนั้นเมื่อข้าวของเพิ่มขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว นิสัยก็จะแย่ลงตามไปด้วยอย่างแน่นอน ท้ายที่สุดทั้งๆที่พยายามเพิ่มข้าวของ เพื่อเพิ่มคุณค่าของตัวเอง สร้างความมั่นคงให้ตัวเอง แต่ช่างโชคร้ายที่การกระทำนี้ทำให้นิสัยไม่เหมือนเดิม เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ถึงจะเป็นคนที่สร้างคฤหาสน์หรูหรา มีเงินมากมาย แต่ก็มีเช่นกันที่ชีวิตส่วนตัวมีความไม่มั่นคงทางจิตใจ เป็นความทุกข์ที่มีอยู่ในใจเสมอ เพราะหมอกในใจไม่จางลงไปเลย ฝึกฝนการละทิ้งเพื่อหลุดพ้นจากทฤษฎีการครอบงำ เนื่องจากอาตมาไม่ใส่กุญแจรถจักรยานที่จอดไว้ในสวน บางครั้งจึงถูกขโมย แต่ก็ปล่อยไป รู้สึกแค่ว่า เอ๊ะ ใครสักคนเอาไปแล้วนะ เวลาที่เงินหล่นหายก็เช่นกัน ไม่ได้คิดว่า โอ๊ย หล่นไปกี่เยนเนี่ย เสียหายมากเลย แต่จบแค่ที่ อ้าว หล่นไปแล้วเหรอ ต่อไปจะไม่ให้หล่นอีก หรือสมมุติว่าใช้เงินที่มีทั้งหมดไปกับอะไรสักอย่าง ก็จะรู้สึกว่า โอ้ ใช้ไปหมดแล้ว เวลาที่ทำอย่างนี้จะช่วยให้ไม่เกิดความทุกข์ความเจ็บปวดขึ้น แน่นอนนี่ไม่ได้หมายความว่าให้มาใช้เงินกันเถอะ แต่หมายความว่า สมมุติว่าถึงจะใช้ไปแล้วก็ไม่กลัว มีความเสียหายเพียงเล็กน้อย นอกจากฝึกมองดูใจอย่างสงบเยือกเย็น ฝึกเก็บรักษาใจอย่างแน่นหนาแล้ว ยังมีดัชนีบ่งชี้ที่สังเกตได้ชัดเจนจากบางจุดว่า นี่ฉันเปลี่ยนไป ดัชนีบ่งชี้นั้นคือการที่หมอกซึ่งเป็นความรู้สึกจริงภายในใจว่าอยากได้ต่อไปเรื่อยๆ หรือกลัวการสูญเสียอะไรบางอย่างจางลงไป แม้ของจะหายไป สูญเสียไป ถูกขโมยไป แต่ใจแทบไม่รู้สึกเจ็บปวด หรือแทบจะไม่หมองหม่น แต่กลับรู้สึกสดใส แต่คนเราจะมีแรงกระตุ้นทั้งที่รู้ตัว หรือไม่รู้ตัวก็ตามว่า ไม่อยากสูญเสียสิ่งนั้น ดังนั้นการกล้าที่จะทิ้ง จึงเป็นวิธีการฝึกฝนจิตใจที่มีประสิทธิภาพ ใช้วิธีการกำจัดแบบไหนก็ได้ ถ้ามีคนอยากซื้อต่อก็ขายต่อ หรือถ้ามีคนเอาไปใช้แทนได้ แม้ว่าขนาดจะต่างกันบ้างก็ควรให้ไป ขอเพียงแค่กำจัดโดยไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร เหมือนกับสิ่งของนั้นเป็นขยะก็พอ ดังนั้นถ้าลองทำจริงก็คงจะเข้าใจว่าการที่ข้าวของเพิ่มขึ้นทำให้สบายใจนั้นเป็นเรื่องที่ผิดโดยสิ้นเชิง ความจริงคือการลดจำนวนลงทำให้ใจสะอาด สบายใจ จิตใจมั่นคง และมองผ่านจิตใจตนเองได้ง่ายขึ้น แม้กระทั่งการมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นก็จะทำได้อย่างเรียบร้อยมากขึ้น เป็นอิสระจากเงินที่ยั่วยวนอัตตา เงินหรือปัจจัยที่เรียกกันในพระพุทธศาสนา ท้ายที่สุดก็เป็นของที่ต้องทิ้ง เนื่องจากเป็นการทิ้งของที่ยึดมั่นเป็นของตัวเอง เพื่อสิ่งที่มีความหมายมากที่สุด เงินเป็นสิ่งที่กระตุ้นอัตตาได้รุนแรงมาก เนื่องจากตนเองมีเพียงแค่นี้ ก็คิดไปเองอย่างไร้สติว่าก็สบายใจได้แค่นี้ มีค่าเพียงแค่นี้ และอยากเพิ่มจำนวนให้มากขึ้น ทำไมจึงอยากมีเงินเพิ่มขึ้น เพราะเงินมีคุณสมบัติแลกเปลี่ยนได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าจำนวนเงินเพิ่มมากขึ้น สิ่งของที่แลกเปลี่ยนได้ในโลกนี้ก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ของที่วางซ่อนอยู่ในพื้นที่ควบคุมของตนเองก็จะเพิ่มขึ้น เงินเป็นเครื่องมือในการขยายกิ่งก้านสาขาโลกของตนเอง ดังนั้นเงินจึงผูกพันเหนียวแน่นกับการยั่วยวนอัตตา ในปัจจุบันคนญี่ปุ่นจำนวนมากคิดว่าไม่อยากใช้เงินที่สะสมมาเพื่อสิ่งอื่น นอกจากเพื่อตนเอง มองแวบแรกดูเหมือนว่าคนยุโรปจะมีอารมณ์เช่นนี้รุนแรงมากกว่า แต่พวกเศรษฐียุโรปนั้นระบุเงินจำนวนมหาศาลบริจาคให้โบสถ์ บริจาคเพื่องานการกุศล ใช้เพื่อวัตถุประสงค์ทางสาธารณประโยชน์ และบริจาคเงินจำนวนมากให้มหาวิทยาลัยเป็นต้น แต่ในความเป็นจริง ขณะที่ทำกิจกรรมการกุศล ชาวยุโรปก็ทำกิจกรรมที่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นด้วย จึงอาจกล่าวได้ว่าเป็นการกระทำที่มือถือสากปากถือศีลเป็นอย่างมาก แต่การปล่อยทิ้งกรรมที่สะสมมาไปในทิศทางที่มีประโยชน์ ก็ป้องกันไม่ให้ความทุกข์ของตนเองเพิ่มขึ้นได้ พูดกันอย่างสุดโต่งคือ จากสถานการณ์ที่คนมีเงิน หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ และต้องการทิ้งสถานภาพนั้นมาอยู่ในสถานะที่เหลือไว้เพียงแค่ความต้องการพื้นฐาน แทนที่จะโยนเงิน หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐทิ้งไป ก็ใช้เงินนั้นไปกับสิ่งที่อยากทำจะดีกว่า ท้ายที่สุด ความยึดมั่นที่ยังเกิดขึ้นจากการคงอยู่ หรือกรรมที่สั่งสมมาก็เป็นเพียงแค่สิ่งที่เพิ่มความทุกข์ให้ตัวเองต่อไป เรื่องนี้ทำให้ใจตนเองเลวร้ายลงหรือเปล่า ถ้ามองวัตถุประสงค์ออกก็เปลี่ยนทิศทางประกอบกรรมไปยังทิศทางที่บริสุทธิ์ได้ ด้วยการกระทำที่เรียกว่าละทิ้ง สิ่งที่ต้องระวังคือกิจกรรมอาสาสมัครและกิจกรรมระดมทุนมีแนวโน้มที่จะกระตุ้นให้เกิดความถือตัวว่าฉันมีประโยชน์ต่อโลกนี้ และไม่ว่าใครก็ตามก็ควรขอบคุณที่ฉันทำเรื่องนี้เป็นต้น นั่นคือเมื่อได้รับการขอบคุณ ใจก็เอนเอียงไปทางประเมินค่าตัวเองสูงขึ้นว่า ราคาหุ้นของตัวเองสูงขึ้น กล่าวได้ว่าเป็นการค้าภายในการประเมินตนเองด้วย ความยึดมั่นว่าฉันเป็นคนดีมากที่ใช้เงินเพื่อผู้อื่น หรือฉันเป็นคนดีมากทั้งๆที่ไม่ได้เงินแต่ก็ทำงาน ทำให้ประเมินตนเองสูงขึ้นแทนการไม่ได้เงิน ความรู้สึกใจดีกับคนอื่นอาจดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ถ้าเรื่องเล็กน้อยก็ไม่ทำก็จะไม่เจริญเติบโต การเสแสร้งเป็นคนดีก็เช่นกัน ถ้ารักษาระดับที่เหมาะสมได้ก็จะเป็นผลดี เมื่อยังกังวลเกี่ยวกับการประเมินตนเองก็จะทำให้กิเลสเติบโตขึ้นอย่างมาก เหมือนกับการออกกำลังกายผิดวิธีก็ทำให้รูปร่างของตนเปลี่ยนไปในทางที่แย่ลง จึงควรพยายามมีความรู้สึกที่ไม่มัวเมาไปกับความยึดมั่นเท่าที่จะทำได้ และควรใส่ใจปฏิบัติอย่างบริสุทธิ์ใจ นี่เป็นการฝึกละทิ้งกิเลสและบ่มเพาะใจที่เป็นกุศล การละทิ้งทำให้บุคลิกภาพค่อยๆดีขึ้นด้วย ในที่นี้ไม่ใช่บุคลิกภาพที่ดีหรือไม่ดีทางโลก แต่มีความหมายตามวิถีพุทธว่าทำให้ห่างไกลจากกิเลส การกำจัดสิ่งของ การละทิ้ง ช่วยเปิดม่านหมอกภายในใจที่กลัวการสูญเสียอะไรไปออกไป เป็นการฟูมฟักจิตใจที่กล้าหาญว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ใจก็ไม่เป็นไร คอลัมน์ที่ หก การซื้อ พูดถึงการไม่เพิ่มของโดยไตร่ตรองให้รอบคอบก่อน และการทิ้งของที่ไม่จำเป็นไปแล้ว กล่าวได้ว่าการซื้อของโดยไตร่ตรองให้รอบคอบเป็นเรื่องสำคัญ ปัจจุบันมีร้านค้าที่ขายสินค้าราคาถูกเพิ่มขึ้นมาก คนที่ซื้อของปริมาณมากๆจึงเพิ่มขึ้นด้วย คนเหล่านี้ไม่ได้ซื้อเพราะอยากได้ แต่ซื้อเพราะราคาถูก อย่างไรก็ดีการซื้อของราคาถูกจำนวนมาก ก็ต้องใช้เงินจำนวนมากขึ้นด้วยแน่นอน ปัญหาหลักคือ ของที่ซื้ออาจไม่ใช่ของที่จำเป็นเลย แต่การซื้อของเพราะราคาถูกเกิดจากกำแพงกั้นความอยากต่ำลง ทั้งๆที่หากสินค้านั้นไม่ลดราคาก็ไม่ซื้อ การลดราคาจาก สองหมื่น เยน เหลือเพียง ห้าพัน เยน ทำให้เกิดภาพมายาขึ้นมาว่าถ้าซื้อสิ่งนี้แล้ว เท่ากับได้รับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน เยนกลับมา เพียงชั่วพริบตาก็เห็นสินค้าที่ราคาถูกลง แม้จะคิดว่า อุ๊ย ถูกซื้อดีกว่านะ แต่ถ้าไม่มีคลื่นความคิดสะท้อนกลับมาว่า อุ๊ย นี่ราคาถูก ไปเป็นอยากซื้อเพราะอยากได้แล้วล่ะก็ ขอให้ความคิดที่ว่าไม่เอาดีกว่าชนะสักยก แล้วปล่อยผ่านไปโดยไม่ซื้อของไร้สาระ แนวทางการใช้เงินที่ควรเป็นคือ ใช้เงินเฉพาะกับสิ่งที่ดีต่อร่างกายตนเอง และเป็นสิ่งจำเป็นพื้นฐานในการดำเนินชีวิต ส่วนที่เหลือจะใช้เพื่อความบันเทิงและใช้ตามใจชอบก็ได้ การหมดเงินไปกับอาหารและเครื่องดื่มหรือของหรูหราฟุ่มเฟือยที่ส่งผลต่อการกระตุ้นอัตตาของตัวเอง จนต้องตัดค่าอาหารเพื่อการดำรงชีวิต และทำให้ต้องซื้อของราคาถูกและคุณภาพไม่ดี แต่จำเป็นต้องใช้ในการทำงานนั้น เป็นการจัดลำดับความสำคัญที่ไม่ถูกต้อง การจะซื้ออะไรสักอย่างนั้นสัมพันธ์กับการส่งเงินหมุนเวียนให้ใครสักคน การยื่นเงินให้คนที่ใส่ใจสร้างสินค้าที่ดีจริงๆอย่างประณีตบรรจง แทนที่จะยื่นเงินให้คนที่คิดว่าผลิตภัณฑ์ล็อตแรกที่แม้จะเป็นสินค้าคุณภาพไม่ดี แต่ถึงอย่างไรก็ขายได้นั้น ผลก็คือจะยิ่งทำให้คนที่ผลิตสินค้าดีๆเหล่านั้น ผลิตสินค้าที่ดียิ่งขึ้นไปอีกมาขาย ถ้าจะพูดอีกอย่างหนึ่งคือการซื้อของก็คือการลงทุน เมื่อเลือกของที่ตัวเองอยากได้จริงๆ และไปซื้อของด้วยจิตใจที่อยากให้เงินแก่คนที่ทำของเหล่านี้จริงๆแล้ว ตัวเองซึ่งเป็นคนซื้อของด้วยวิธีนี้ก็คงรู้สึกพึงพอใจ ไม่ใช่ซื้อเพราะถูกหรือซื้อเพราะอยากได้ แต่ซื้อเพราะว่าเป็นสิ่งจำเป็น ถึงแพงก็ซื้อ ถ้าบรรลุทัศนคติที่ว่าซื้อของที่จำเป็นจริงๆ ในปริมาณเท่าที่จำเป็นได้แล้ว เราจะดำเนินชีวิตต่อไปได้ด้วยจิตใจที่ดี ไม่เปรอะเปื้อนไปด้วยความโลภอย่างแน่นอน คอลัมน์ที่ เจ็ด การรอ คนในปัจจุบันไม่มีความอดทนในการรอจริงๆ ไม่ว่าจะต้องรอที่โรงพยาบาล รอรถไฟที่มาสาย หรือรอในการนัดพบกัน เช่น ถ้าอีกฝ่ายมาสายสัก สามสิบ นาทีก็จะเริ่มหงุดหงิดกระสับกระส่ายขึ้นมาทันที ตั้งแต่อาตมาเริ่มฝึกทำสมาธิ ผลสำคัญที่ได้รับคือแต่ละครั้งเมื่อต้องเข้าแถว หรือแม้จะถูกแซงคิว ใจก็ไม่เกิดคลื่นกระเพื่อมขึ้น คนทั่วไปเวลาสายเพราะรถไฟหรือเพราะคนอื่น มักจะหงุดหงิดมากเกินเหตุ มากกว่าเวลาที่สายเพราะตัวเอง แต่ในเวลานั้นแม้จะใจร้อนและหงุดหงิดก็ทำอะไรไม่ได้ ระหว่างที่ต้องใช้เวลา สามสิบ นาทีไปกับการหงุดหงิด กับการปล่อยเวลาไปอย่างสงบใจเย็นนั้น มีความแตกต่างกันเป็นอย่างมาก ลองใช้เวลาว่างเพียงสักเล็กน้อยนั้น กับการฝึกไม่ใช้เวลาว่างโดยเปล่าประโยชน์ ข้อแนะนำที่ดีที่สุดคือฝึกทำสมาธิที่ไหนและเมื่อไหร่ก็ได้ ด้วยการหลับตาลงและตั้งสมาธิไปยังลมหายใจของตนเอง วิธีนี้จะฟื้นฟูจิตใจให้ผ่อนคลายได้ ในกรณีที่ทำสมาธิอย่างตั้งใจเป็นเวลานานไม่ได้ ก็ให้ลองแผ่เมตตาดู หลับตาลงและตั้งจิตให้สงบ เมื่อทำเช่นนี้จิตจะไม่ถูกครอบครองด้วยเสียงรบกวนความคิดว่า อุบัติเหตุอีกแล้วเหรอ สายเป็นอย่างนี้ตลอดเลย หรือท้าทายความรู้สึกหงุดหงิดด้วยการฟังเสียงจากภายนอกหรือภายในรถ แล้วฝึกสมาธิกับเสียง ซึ่งจะช่วยลับประสาทสัมผัสทั้งห้าของเรากับสิ่งที่อยู่รอบตัวขณะนั้นได้ ถ้ารู้สึกเบื่อที่จะต้องรอ การสังเกตคนอื่นอย่างละเอียดถี่ถ้วนก็เป็นอีกหนทางหนึ่งที่ทำให้หายเบื่อได้ ก่อนที่ความคิดจะเริ่มกลิ้งคลุกๆวนไปมา การได้ลองใช้เวลาสังเกตคนอื่นแล้วเห็นว่ามือของคนที่อยู่ตรงหน้าสั่นและกระสับกระส่าย หรือคิ้วย่นเข้าหากัน เราจะเห็นว่าตอนนี้คนนี้กำลังมีเรื่องไม่สบายใจอยู่นะ ซึ่งจะทำให้ความคิดไร้สาระหลงทางและจากไป แล้วเราก็จะใช้เวลาผ่านไปโดยไม่หงุดหงิด เมื่อเราสามารถลิ้มรสเวลาที่ใช้รอคอยได้อย่างถูกวิธี โดยไม่กระวนกระวายใจ เนื่องจากเวลาที่ไร้สาระได้หายไปแล้ว ความมีแก่นสารก็จะปรากฏออกมา กลับมาติดตามรับฟัง ฝึกให้ไม่คิด โดยพระริวโนะสุเกะ โคอิเกะ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับท่านที่ต้องการสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ทางออนไลน์ตามช่องทางที่ชีวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิป หรือในคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้สามารถเป็นกำลังใจให้ชีได้ด้วยการกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์ หรือสนับสนุนรายได้ให้ช่องด้วยการกดปุ่มขอบคุณ Super Thanks ดูโฆษณา หรือสมัคร YouTube Premium หรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนและการติดตามรับชมรับฟัง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ